หวานเด้อพี่น้องเด้อเราเพา่ว่านเพื่อกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นไส่ละโดนนะพี่น้องนาอโดนขื้นหวานเข่านะพี่น้องน้อส่เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการหว่านข้าวและการทำนานะทุกคนนะนี่แหละเป็นสิ่งที่เบ้าแนวซื้นชอบนะทุกคนนะอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ทางประเทศไทยนี่พี่น้องเพิ่นพัฒนาไปไกลแหงอะไรพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละคุยเพื่อกาใส้เทคโนโลยีในการหว่านในการทำทุกคนนะ เพิ่นใส่บนบินหรือท้องผ้าเพื่อว่านผยนะทุกคนเนาะโดยทีย่เขาต้องใส่ระบบเก่าระบบเดิมด้วยการลงย่างว่านนะทุกคนนะแต่ลงยางว่านมันจะเกิดการลอยทุกคนนะเป็นลอยอยางของเท้าทุกคนนะฉันเล้วทางฝั่งไทยทางประเทศไทยเพิ่นขีดคน้นระบบใหม่ก็คือใส่ระบบโดนนะทุกคนนะเป็นโดนหวานข้าวหวานผุยหวาน ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถใส่โดนนะทุกคนนะแทบจะบริสไซค้นเลยพี่รองเอยนั่งเจินเทินอยู่นั่งเจินเทินอยู่คันหน้าพี่รองเอยคอยบังขับโดนไหนโดนบินตัวลังมือนั้นเอาเนวได้มาถ่ายบรรยากาศจุดนี้พี่น้องเขาเบิ้งว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะทุกคนวนะ่จาจังแรกมือนั่นที่ว่าต้นกล้าหรือว่าต้นเขาในบทท่านขึ้นนะทุกคนนะแต่ว่ามือนี่ ต้นเขากระลังขึ่นเขียวงามเป็นตาวันซอนเน้พี่น้องเลยเป็นตาออนซอนทางฝั่งไทยทางประเทศไทยเลยพี่น้องเลยน้ำกําลังพอดีงามพี่น้องเลยพี่น้องเลยและก็เพื่อเตุระบบระบายนา้ำถือว่าโอเคนะทุกคนนะคือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบมีความโอเคนะทุกคนเพราว่าเพื่อใช้ระบบระบายน้ำออกข้างขางพี่น้องเลยพี่น้องเลย อ๋อก็นึกกับอ่าอย่างไรพี่น้องเลยขอกล่าะวคำว่าสบายดีสาบายดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพอ้ยพบพ่อครับวันนี้ก็เลยเขาครับผมหลังจากมื้อนั้นเบ้าเดียวได้มาถ่ายบรรยากาศเลยพี่น้องเขาเบิ่งจุดนี้นะทุกคนนะเป็นอีกจุดหนึ่งที่วา่าเบ้าเดียวซึ้อซอบนะทุกคนนะเป็นทุ่งนาของประเทศไทยของฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นไส้ระบบหวานเด้อพี่น้องเด้อเราเบ้าหวานเพื่อกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นไส้ละ,สละโดนนะพี่น้องน้องโดนขึ้นหวาน เ่านี่น้องนะใส่เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการว่านข้าวและการทำนานะทุกคนนะนี่แหละเป็นสิ่งที่เบ้าแนวซื่อชอบนะทุกคนนะอยู่ทางฝั่งไทยอยู่ทางประเทศไทยนี่พี่น้องเพิ่นพัฒนาไปไกลแห้งอะไรพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าเทคโนโลยีในการทำไร่ทำนาแบบสมัยใหม่นะทุกคนนะเพรว่าจะเป็นว่านเข่าว่านก้าต้นก้าบอกว่าเป็นว่านเขานะทุกคนบอกว่าจะเป็นว่านพุยเพื่อกระไส เทคโนโลยีในการวาัดในการทางทักคนนะเพิ่นใส่บนบินหนึือท้องผ้าเพื่อวัดวีนะทุกคนเนาะโดยที่เขาจะต้องใส่ระบบเก่าระบบเดิมด้วยการลงยางวาดน,นะทุกคนนะแต่ลงยางวัดมันจะเกิดการร้อยทุกคนนะเป็นร้อยยางของเท้าดูนะแลั้วนนะทางฝั่งไทยทางประเทศไทยเพิ่นขิดคน้นระบบใหม่ก็คือใส่ระบบ โดนนะทุกคนับเป็นโดนหวานข้าวหวานผุ้หวานทุกสิ่งทุกอย่างสามารถใส่โดนนะทุกคนนะแทบจะบ่ได้ใส่คนเลยพี่รองเอยนั่งเจินเทินอยู่นั่งเจินเทินอยู่คันนาพี่รองเอยคอยบังขับโดนไหนโดนบินไปนะทุกคนนะและระบบเพิ่นหวานเพิ่นหวานุ๋ยนี่เพิ่นจะใส่เป็นุ๋ยน้ำนะทุกคนนะเพิ่นบอได้ใส่เป็น๋ยเม็ดเกล้านะทุกคนนะเพื่อใสุ่๋ยน้ำเพื่อจะไปล่อเลี้ยงใบนะทุกคนนะ เป็นการกเกษตรอีกแบบหนึ่งที่ว่าบอเแนวซึ่งชอบมากๆนะแล้วทุกคนนะแต่ก็ับเพื่อนจะทาคลองเป็นระบบระบายน้ำ้ะคนระบายลงห่วยอย่างซี่นะทุกคนนะอันนี้กับพังนี้ก็จะเป็นห่วยอันนี้ก็จะเป็นเป็นห่วยเล็กๆน,น้อยๆหรือว่าเป็นคลองไปน้องเพื่อระบายน้ำมองถ้าบบมีน้ำเขาก็สามารถระบายน้ำเขาได้นะทุกคนนะเกิดถือว่าเป็นอีก อย่างหนึ่งที่พเนี้ยชื่นชอบเลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะทุกคนนะมือนี่ก็แวะมาหลังจากพเนียห่างหายไปบอได้แวะมาอัปเดทให้ทุกคนเบิ่งแล้วทุกคนนะหลังจากมือนั่นจนหอดมือนี่ถูกสิ่งอย่างกับเปลี่ยนไปหลังจากมือนั่นเขี้ยวสกายต้นก้าเขี้ยวกะจีญญแบบนี้บ่ท่านนี่แต่มือนี่ต้นก้าเขียยกะจีสวยงามพี่น้องเอ้ยพี่น้องไปเป็นตาออนซอนเด้พี่น้องด้เป็นตาออนซอนขักเอาบย่งเนาะ นี่เพีนะ่น้องเหรอที่ผมมาแล้วงชื่นชอบทั้งท้องไทยก,ากขาเจ้าก็คือเขาเจ้าขิดต่อโดยการใส่เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาในการทําไรท่ทานาเพื่อประหยัดประหยัดแอห้งประหยัดร่างกาย้วทุกคนแหละกะประหยัดต้นทุนเพราะว่าโดนนี่เพื่อกับไปซื้อนะทุกคนนะซื้อกันราคา่แพงแต่ว่าใส่ได้ตลอดนะทุกคนนะใส่จนกว่า ผแหละจนกว่าไม่จะเพ่สิพังแต่ว่าบอลเนี่เชื่อนะทุกคนกว่ามมนจะเพเอากระทำหน้าได้ประมาณสี่หารอบหรือเจ็ดแปดรอบหรือว่าอาจจะสิบรอบนะบนูนอ่ะและบางพังพังไทยคือเจ้าทำหน้าปีหนึ่งนะทุกคนนะปีหนึ่งประมาณสามเถื่อนะทุกคนโอ้โหคือเจ้าเห็ดเป็นธุรกิจเห็ดเป็นเศรษฐกิจนะทุกคนนะก็คือทำหน้าขายใหญ่ตั้งประเทศนะทุกคนนะนี่แหละสิ่งที่บ้านเนี่ยชื่นชอบกับฝั่งไทยทางฝั่งไทยนะทุกคนนะและบอลเนี่ยเชื่อนะทุกคนหลายๆคนอาจจะบรดเห็นนะครับนะ ผมเชื่อนะหลายๆคนคนไทยหลายๆคนนะคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพก็อาจจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้อาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศบาแบบนี้นะครับนะวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะทุกคนนะพาแวะมาให้ดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานและให้ดูบรรยากาศความสวยงามความเขียวขจีของต้นข้าวที่กำลังแตกหนอ่อขึ้นมาสวยงามมากนะทุกคนนะแล้ว น้ำกำลังอยู่ในระดับที่พอดีกำลังสวยงามนะทุกคนนะนี่แหละครับผมความสวยงามจากธรรมชาติและเป็นต้นข้าวที่ปลูกจากธรรมชาตินะทุกคนนะอาจจะมีการใส่ปุ๋ยนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะเพื่อฆ่าเชื้อหรือว่าเพื่อฆ่าแมลงนะทุกคนนะที่มากัดกินต้นข้าวอะไรของเรานะทุกคนนะและสิ่ที่ส,สาคัญนะที่ผมชื่นชอบก็คือนี่คือ ริมถนนเป็นทางคอนกรีตนะทุกคนนะเป็นทางคอนกรีตและก็ถัดมาก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะทุกคนเดินทางมาแบบสบายสบายนะทุกคนนะเป็นบรรยากาศที่มีความสวยงามมากๆนะทุกคนวันนี้ก็เลยอยากพาทุกคนมาดูบรรยากาศความสวยงามของทุ่งไร่ทุ่งนาของฝั่งไทยของประเทศไทยนะทุกคนว่า เขาจะเขาเขาทากันยังไงนะครับความพัฒนาในการทาไร่ทํานายังทํากันแบบเดิมหรือไม่นะทุกคนนะวันนี้ก็เลยมาให้ดูจริงๆแล้วก็ผมก็ทํามาประมาณสามทีพีอะไะทุกคนตั้งแต่พีพีตั้งแต่เริ่มในการถาไถไร่ไถนาโดยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยด้วยการเครื่องบดนะทุกคนเป็นเครื่องบดบดหญ้าบดอะไรให้ทุกอย่างมันฟังให้ทุกอย่างมันนี้ไปนะทุกคนละ แล้วต่อมาผมก็ไม่ให้ดูว่าในการหวานข้าวนะทุกคนนะลงข้าวหวานข้าวแล้ววันนี้ผมก็ไม่ให้ดูความเจริญโตปูของต้นข้าวและความสวยงามของต้นข้าวนะทุกคนนะและสิ่งที่ผมชอบก็คือนี่ครับทุกคนความชาัดเจนของฝั่งไทยนะทุกคนนะเขาจะห้ามนะทุกคนนี่คือห้ามจับปลานะทุกคนนะถ้าเขาเขียนว่าห้ามจับปลาเราก็อย่าไปจับนะทุกคนนะอย่าไปจับปลาที่เขาห้ามนะทุกคนไม่ฉะนั้นแล้วจะผิดตามกฎหมายนะทุกคนนะไม่ใช่ มันแตกต่างครับอยู่ที่บ้านผมนะเพราะเป็นบ้านผมเนี่ยพ่อผมก็เลี้ยงปลาเหมือนกันนะทุกคนนะพ่อผมเลี้ยงปลาแต่ว่าแกก็ <c oughs> บ้านผมก็จะใช้ลักษณะเป็นถุงนะว่าใส่ถุงแล้วก็อันนี้ขึ้นไปนะทุกคนนะใส่ถุงแล้วก็ห้อยใส่กิ่งไม้แล้วก็ห้อยขึ้นไปนะทุกคนอันนั้นก็เป็นลักษะลายลักษะลายลักษณะในการบ่มบอกว่าเราปล่อยปลานะทุกคนนะแต่ก็ไม่ฟังกันนะทุกคนนะก็มาแอบ,อบกินปลาผมก็เยอะพอสมควรนะครับทุกคน ขาก็ไม่ฟังนะก็ไม่แอบขโมยปลาผมนะเพราะว่าพ่อผมก็ชุววันนี้แกก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่เฝ้านะไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนนะก็เลยก็มีคนมาแอบลักแอบขโมยก็เยอะนะทุกคนนะแต่ว่าทางบางทา้ายเ,เขาเขียนไว้ระบุอย่างนี้นะทุกคนนะเขียนไว้ระบุอย่างนี้ชัดเจนอย่างนี้นะทุกคนห้ามจับเด็ดขาดนะทุกคนนะแม้ฉะนั้นแล้วเขาจะแจ้งความดำเนินคดีทางกฎหมายนะทุกคนเพราะว่า เขาได้แจ้งเราแล้วว่าตรงนี้มีปลาห้ามจับนะเพราะว่าเขาได้เลี้ยงปลาไว้อะไรอย่างนี้นะทุกคนนะก็ถือว่ามีความชัดเจนและมีความเป็นระเบียบนะทุกคนแล้วทุกคนต้องปฏิบัติตามนะทุกคนนะอันนี้เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆน,นะทุกคนโอ้โหผมก็มาอยู่ทางฝั่งไทยนะก็ไม่ได้กลับบ้านนะก็มีเวลาก็จะกลับไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะทุกคนนะแต่วันนี้ขอถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้กับพี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งเราเราได้ดูว่าทางฝั่งไทย เขาใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อในการทําไร่ทํานาไม่ว่าจะเป็นการบดการไถานาะด้วยการบดขยี้หรือว่าการหวานข้าวด้วยนําโดนนะนําโดนหว่านข้าวเขาจะทําผลิตโดนออกมาเพื่อสําหรับไหวหวานข้าวนะทุกคนนะเป็นเรื่องที่ดีและเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆนะทุกคนนะวันนี้ก็เลยแวะมาทักทายให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ทุกคนผมเชื่อนะครับทุกคนว่า คนไหนที่อยู่ในกรุงเทพก็อ,อาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้คนไหนที่จากบ้านไล่จากบ้านนาเรามาจากบ้านนอกเรามาแล้วนะทุกคนนะเข้าสู่เมืองกรุงก็อ,อาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้อีกเลยนะทุกคนวันนี้ก็เลยผมก็เลยถือโอกาสนี้นะทุกคนแวะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูและถ่ายบรรยากาศคนสวยงามของต้นข้าวที่กําลังขึ้นแตกหนอ่อออกผลที่กําลังเขียวกระจีมีความสวยงามแบบนี้ให้กับทุกคนได้เห็นได้สัมผัส กันนะทุกคนนะเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆและหนมดาวคนนี้ชื่นชอบกับบรรยากาศแบบนี้มากๆนะทุกคนนะเป็นบรรยากาศย้อนหลังสมัยที่ผมทำนาทุกคนแต่ว่าผมทำนาผมใช้ระบบดำแล้วก็ใช้รถไถเดินตามทุกคนนะในการทำไร่ทำนาแต่ว่าปัจจุบันนี้พ่อผมก็ได้เปลี่ยนคณะสติใหม่นะทุกคนเปลี่ยนคณะสติด้วยการปรับหน้าดินให้สม่ำเสมอกันแล้วก็ทำนาด้วยการหวานข้าวเหมือนฝั่งไทยนะทุกคนหวานข้าวเหมือนฝั่งไทยเพื่อ ประหยัดต้นทุนแล้วก็เพื่อประหยัดเวลานะทุกคนนะในการทำราทำนาปกติเราทำนาประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะทุกคนกว่าจะทำเสร็จกว่าจะดกเอาก <c oughs> ว่าหวานก้าเสร็จแล้วเราก็มาหลกหลกเสร็จก็ไปดำต่อนะทุกคนแต่ว่าพ่อผมก็ได้ไดการได้การตัดสินใจด้วยการปรับหน้าดินให้สม่ำเสมอแล้วก็แกก็เลยคิดระบบใหม่ก็คือการเริ่การทําด้วยการหวานข้าวแล้วก็ดูแล ใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูแลแล้วก็รอเก็บเกี่ยวที่เดียวนะผมว่ามันก็มองเป็นเรื่องที่ดีและประหยัดเวลาแนละ้วทุกคนเอา้าคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมทุกคนแวะแค่แวะมาทักทายและก็แวะเอาบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆบรรยากาศแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะว่าเราจากทุ่งไร่ทุง่งนาจากบ้าน,นอกมาก็อาจจะไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้อีกต่อไปนะทุกคนวันนี้ผมก็เลยแวะมาทักทายด้วยเก็บบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วก็มาเล่า เล่าเรื่องดีๆสู่กันฟังว่าเป็นยังไงนะทุกคนนะคลิปนี้อีพีนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสาบายดีสาบายดีสวัสดีครับผมทุกคน